สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำคุกกี้แคนดี้ที่น่าปั้นล่าสุดกันนะครับ patch นี้ก็จะเป็น patch ของนี่เลย Eternal Sugar แล้วก็พับโลวานะ จริงๆแล้วใน patch เนี้ยมันไม่ได้มีตัว candy ตัวใหม่เข้ามา แต่ว่าอ่ะมันมีบางอย่างที่แบบน่าเอามาทำคลิปนี้ นั่นก็คือประเด็นดราม่าเกี่ยวกับบอสกิลนะครับ นี่เลย Eternal Sugar เนี่ยมันดันตีบอสได้ และคนก็เป็นแบบพูดถึงดราม่ากันว่ามันจะเกินไปไหม แล้วก็มีการปรับไปปรับมาจนแบบไม่ได้สักที แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางเกมได้ take action ไปแล้วนะครับ เรื่องของการปรับทั้งสมบัติและก็ตัวละครนะ และก็มีการให้คำสัญญาว่าอ่ะ meta บอสกิลเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนถี่จนเกินไป ดังนั้น ตัวไหนที่เป็นตัว candy แล้วยังเป็น meta บอสกิลอยู่ ก็น่าจะมีโอกาสเป็น meta ยาวๆนะครับถูกไหมเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ตัวไหนบ้างมีโอกาสที่จะอ่ะได้ไปต่อแล้วก็น่าปั้นมากนะครับ เหมือนเดิมไปกันทีละแถวเพื่อความเข้าใจง่ายนะ ไป candy จะเริ่มที่นี่เลยนะครับ มะม่วง ส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าทำแล้ว ในปัจจุบันนะมะม่วงไม่สามารถใช้ตีบอสกิลได้แล้วนะครับ อาจจะมีแบบใช้ได้บางทีม แต่เป็นทีม meta เก่ากึกนะครับ คิดว่าไม่คุ้ม แล้วก็อาจจะมีใช้ในบีดเลสนะครับ ผมเองใช้งานอยู่ แต่ถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นนะครับ สามารถใช้ตัวอื่นแทนได้ ดังนั้นตัวนี้อย่าไปปั้น โดยรวมผมให้อยู่ที่ 5 คะแนนนะครับ ต่อมาข้าวนะครับ ไม่มีบทบาทเลย โคตรอ่อมโคตรไก่นะครับ ตัวนี้เอาไป 4 คะแนนพอ อย่าไปปั้น อ่ะมาที่บลูพายนะตัวนี้ผมให้ 10 คะแนนเลย ด้วยความที่ว่าความสำคัญเนี่ยโคตรสำคัญในการตีบอสชเอมนะครับ เป็น damage หลัก และบอสชเอมเนี่ย damage สูงมากๆนะครับ แบบ 20,000 ล้านบวกๆไปแล้ว ดังนั้นตัวนี้ เนื่องจากเป็น damage หลักยังไงก็น่าจะได้ไกลอ่ะไปได้ไกลหลาย patch แน่นอนครับ ยังไงก็ได้ใช้งานแน่นอนไม่ต้องห่วงคุ้มนะครับ มาที่ทวิสลี่นี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากนะครับอเนกประสงค์ทำง่าย เป็น meta บอสชะเอมนะครับ แล้วก็เป็น meta มังกรก็แล้วแต่ทีมใช่ไหมแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่ในบางทีมนะครับ แล้วก็ มันง่ายคือมันแบบแค่มี candy ติดมาแค่บวก10เนี่ยโอ้โหก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้ปั้นเธอ10คะแนนนะครับ ใช้ได้หลากหลายบอส แล้วก็แถวนี้นะครับน้ำหมึกผมให้อยู่ที่ 5 คะแนน ต้นสนก่อนหน้านี้จะมีทีม ที่เป็นบอสเอมใช่ไหมแต่ว่าพอมีตัวไอ Eternal Sugar เข้ามาตัวใหม่เข้ามาเนี่ยตัวนี้ drop ลงไปชัดเจนนะครับ หายไปยาวตัวนี้ไม่แนะนำให้ปั้นแล้วเอาไป 4 คะแนนพอนะครับ ไม่คุ้มแล้วนะเอเปโซผมให้อยู่ที่ 5 คะแนน ลูกเกดดำหมอลูกเกดดำจริงก็โอเคแหละ อาจจะมีทีมตีบอสเก่าๆที่เขาใช้กันแต่คิดว่าไม่คุ้มแล้วแหละ ทีมตีบอสใหม่ทำง่ายกว่าแต้มพุ่งกว่านะครับ ตัวนี้เอาไป 5 คะแนนพอ ชูครีมนะครับ ตัวเนี้ย ลงด่านอะไรพวกนี้มันโอเคหมดเลยเว้ยแต่พอเราเปิดใจดูจริงๆอะตัวยุคใหม่แม่งลงด่านเก่งกว่าเยอะเลย แล้วไม่ต้องเสียเวลาทำ candy ด้วยนะครับ ดังนั้นตัวนี้ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มแล้วในปัจจุบันนะ เอาไปโดยรวมนะครับ 4 คะแนนถึง 5 คะแนนก็พอแล้วตัวนี้ประมาณนี้เลยมาที่ Dark Choco นะครับ ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ 10 คะแนนนะ คือ patch ก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 patch อะคือเขา drop ลงไปด้วยความที่ว่าทีมตีบอสอะมันเยอะนะครับ มันมีทีมพิษ มีทีมนู่นนี่นั่นไฟฟ้าทีมไฟอะไรว่ากันไป แต่พอเป็น patch นี้ปุ๊บทีมที่เป็น ทีมมืดในการตีบอสมังกรมันเฉิดฉายมากครับ แต้มทะลุไปนู่นแหละ 15,000 16,000โอ้โหเยอะไปหมดนะครับนะตัวนี้ค่อนข้างน่าทำแต่ว่าจะมีความยากเรื่องของการทำ บิสกิตแล้วก็ท็อปปิ้งประมาณหนึ่งนะครับ เพราะทีมเนี่ยเป็นทีมเฉพาะหน่อย แต่คิดว่าหลายคนน่าจะทำได้แหละ ฟังก์ชันมันเข้ามาเสริมเยอะทั้งทาร์ตอะไรต่างๆนะครับดังนั้นตัวนี้ 10 คะแนนนะ ตีบอสกิลตึง มันแลนไม่น่าปั้นแล้วครับ เอาไป 5 คะแนนพอ ซีลอนนะครับ ผมเห็นบางคนใช้ในบิดเลสที่เป็นการเก็บอันดับอะไรพวกนี้เขาอาจจะเก็บในช่วงท้าย ซึ่งถามว่าใช้ได้มันก็ใช้ได้แหละ แต่ถามว่าจำเป็นไหม ระยะยาวอาจจะไม่จำเป็นนะครับบิดเลสผมมองว่ามันมาแบบชั่วคราว ตัวนี้ไป 5 คะแนนพอไม่คุ้มนะครับ หมาป่าผมให้แค่ 4 คะแนนพอไม่น่าทำเลย มาที่ฟินังเซียนะครับ อันนี้ผมให้อยู่ที่ 9 คะแนน ความน่าทำหลักๆที่จะได้ใช้ก็จะเป็นเรื่องของการลงด่านนะครับ ลงด่านโอเคมาก ไปกับทีมแบบโดยรวมมัน support ทีมได้นะครับทุกคน แล้วก็ arena อาจจะไปได้ใน rank ที่ไม่สูงมาก หรือว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ย มันพอแบกได้ถึงแบบ elite แล้วพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะยังไหวอยู่ แต่ถ้าสูงกว่านี้อาจจะเหนื่อยนะครับ elite ปลายๆประมาณ elite 4 5 พวกนี้อาจจะพอเป็นไปได้ แต่โดยรวมอ่ะมันยังคุ้มนะ ได้แค่ลงด่านกับ arena เบื้องต้นสำหรับมือใหม่ก็ได้แล้ว ถูกไหมตัวนี้ให้ 9 คะแนนนะครับ ปั้นง่ายด้วย มาที่พาเฟ่ พาเฟ่ผมให้อยู่ที่ 6 คะแนนนะ อันนี้ยังมี skill โอเค แต่ว่าปัจจุบันตัว heal มันก็โดนผูกขาดโดยเพียวกับมิสิกอะสแนปตัว special อะไรพวกนั้นน่ะก็เลยdrop ไป มาที่แวมไพร์นะครับ โอ้โห ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ 9.5 คะแนนนะครับ ใน arena เนี่ยคือเฉิดฉายมากจริงๆเนี่ย 10 ได้เหมือนกันนะ ความสำคัญก็คือมันเจอบ่อยอะ 80% ของ arena ในช่วงเวลาเนี้ยคือคุณรีหนึ่งกระดานคุณต้องเจอสักครั้งหนึ่งสำหรับแวมไพร์นะครับด้วยความที่ว่าด้วย skill เขามีตายฟื้นมีการกัดตัวที่สำคัญของทีมคู่แข่งนะครับ เอามาเป็นเป้าในการโดน skill อะไรพวกนี้มันเฉิดฉาย ดังนั้นนะครับ ถ้าใครเป็นสาย arena ผมให้อยู่ที่ 10 คะแนน แต่ว่าถ้าคุณแบบเป็น arena แล้วไม่เน้นทีมแวมไพร์เนี่ยไม่ต้องปั้นก็ได้ก็คือลองประเมินดูว่าคุณจะได้ใช้งานมันไหมนะครับอ่ะตัวนี้ผมให้ 9.5 ถึง 10 คะแนนขึ้นอยู่กับทีมของคุณ มาที่พอขยับแวมไพร์มันขึ้นไปเฉยเลยว่ะ มาที่ ซอเบเอ้ยเชอร์เบตนะครับ <laughs> ร้อนน้องเชอร์เบตนะครับฉลามตรงนี้ผมให้อยู่ที่6คะแนนนะ skill true damage ก็จริงแต่ว่าปัจจุบันใช้งานยากแล้วนะครับดังนั้นไม่แนะนำให้ปั้นนะไม่คุ้มนะครับมาที่นี่เลย mint choco ตัวนี้ ฟังดีๆคำอธิบายต่างๆฟังดีๆนะครับมันสำคัญต่อการตีบอสกิลมากโดยเฉพาะบอสตัวกลางอย่างเทวทูตนะครับความสำคัญคือ10แน่นอนต้องปั้นแต่ทีเนี้ยต้องทำ candy ไหมผมบอกเลยว่าไม่ต้องทำเยอะนะครับเอาแค่บวกแบบแค่10ก็เพียงพอแล้วหรือแบบไม่ต้องถึงขั้นบวก10ก็ได้เอาแค่พอมีนะครับมันก็ใช้งานได้แล้วเพราะ candy เนี่ยไม่ได้มีผลต่อการตีบอสสักเท่าไหร่หรือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับตัวเนี้ยโดยตัวมันสำคัญแต่ candy มันไม่สำคัญคิดแค่นี้พอตอนนี้ความน่าปั้นนะครับ10เต็ม10แต่ candy ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ต่อมานะครับมันม่วงเอาไป4พอนะครับไก่กา หิมะผมให้อยู่ที่ 5.5 นะครับไก่กาเหมือนกันไม่คุ้ม รสนมผมให้3คะแนนพอไม่ชอบเป็นการส่วนตัวครับหมันไส้ <laughs> มันไม่มีบทบาทอะมันอ่อมไปแล้วนะครับปัจจุบันหมาล่านะครับเอาไป4ผมให้แค่4พอโดยรวมมันไม่คุ้ม มาที่กวียมันเราลืมพูดถึง โหมดใหม่ก็คืออะไรวะอีกอันหนึ่งอะ Boss Rush ใช่ไหม Boss Rush ก็จะมีทีมแสงที่เขาใช้กวียมันกัน คือถ้าเอา Boss Rush มานับด้วยเนี่ยโดยรวมอะมันก็ไม่คุ้มหรอกเพราะโหมดมันมาชั่วครับชั่วคราวจะมาเสียเวลาทำ candy อะมันไม่คุ้มแล้วตัวละครอะต่อให้ไม่เป็น candy มันก็จับไปใส่ได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยก็จะได้เห็นบ้างอ่ะเดี๋ยวบางคนจะบ่นว่าเฮ้ย Boss Rush ไม่ได้ใช้นะแต่เอาตามตรงไม่คุ้มนะครับคิดว่า ไม่จำเป็นเอาไป5คะแนนพอ คือมันได้ใช้งานเบื้องต้นแค่นั้นเองนะครับ Sparkling เอาไป2คะแนนพอครับแม่งอ่อมมากทุกคน candy ที่โคตรน่าผิดหวังคือแบบมึงกากตั้งแต่เกมเปิดเซิร์ฟยันจนมึงเป็น candy อ่ะหรือสภาพนะคนที่มันกากมานานไว้เหมือนมันบ่มเพาะความเจ็บแค้นไว้ในตัวแล้วรอจะระเบิดมาพอได้เป็น candy ปุ๊บแม่งกาก <laughs> ก็ท้อใจตรงนี้เอาไป2คะแนนพอนะครับคาเวียผมให้อยู่ที่ 6.5 นะส skill โอเคนะครับแรงสะใจแต่ว่าแค่ไม่บทบาทเองในปัจจุบัน มาที่ บราชูก้าคือบราชูก้าเนี่ยเป็นตัวเฉพาะทางมากๆนะครับคือถ้าคุณเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าปั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มแต่ถ้าเป็นสายเฉพาะทางอ่ะมันอาจจะมีทีมที่เอาไว้เก็บด่านหรือเก็บโหมดบางโหมดที่มันสำคัญโดยการทำเวลาแล้วก็เป็นทีมธาตุมืดนะครับคือตรงนี้ skill มันถี่ไงอย่างเช่นศึกผู้พิทักษ์อะไรพวกนี้บาง season อาจจะได้ใช้ในทีมที่แบบต้องการ speedrun นะพอจะเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปนะไม่แนะนำให้ปั้นเอาไปโดยรวมผมให้อยู่ที่6คะแนนนะตอนนี้ไม่ค่อยคุ้ม เพสทีผมให้อยู่ที่ 4 คะแนนนะครับ ไม่ตึงเลย Y ผมให้อยู่ที่7ได้อยู่นะ 7เนี่ยไม่ขี้เหร่เนื่องจากว่า Y ก็เป็นตัวที่เหมาะกับมือใหม่เบื้องต้น ถ้าสมมุติว่าเริ่มเกมมาเนี่ยคุณไม่มีตัวละครเลย Y สามารถแบกการลงด่านเบื้องต้นได้ประมาณหนึ่งนะครับ น่าจะจบ episode เกิน 10อะคิดว่าเกิน 10 Y น่าจะแบกได้ แต่ถ้าระยะยาวแล้วได้ Beast Ancient ที่มันตึงกว่ามาก็ค่อยเปลี่ยนไปปั้นตัวใหม่ได้นะครับ นี่เป็นแนวทาง ฟิลเจอรี่ฟิสนะครับ ไม่เจอทีมเลยผมให้แค่ 4.5 พอ ลูกอมมินนะครับ ปัจจุบันตัวฮิวแบบไม่มีตัวไหนได้เฉิดฉายแน่นอน ตัวนี้ก็เอาไป 4 คะแนนนะครับ ยูนิคอร์นผมให้ 3 คะแนนพอไม่บท โอเค แถวนี้หมดไปแล้วใช่ไหมลงไปแล้วน่าจะเหลือไม่กี่ตัวแล้วแหละ เหลือไม่กี่ตัวคงจะสุดๆแล้วอ่ะ <laughs> คงจะสุดแล้วนะครับ ไหนวะ นี่ไง สุดก็คือผมไม่ได้ปั้น candy ก็คิดดูเอา เจ้าลาเต้นะครับ ผมให้ 2 คะแนนพอนะครับ ไม่ค่อยมีบทบาทเลยอะสกง skill ไม่ไหวใช้เอ็มเหมือนกัน ผมให้แค่ 2 คะแนนพอ ยิ่งเป็นลูกรักแล้วแบบไม่ค่อยมีบทเนี่ยแม่งยิ่งน่าด่านะครับ แล้วก็เคลฟตัวนี้ก็น่าจะ 5 ได้อยู่แหละ เพราะ skill ก็มีการปกป้องเพื่อนร่วมทีมแต่ก็ไม่คุ้มนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคน ดังนั้นตัวละครในวันนี้ถ้าเรามาสรุปกันนะเราจะเห็นได้ชัดว่าเหลือแค่ไม่กี่ตัวที่ควรทำ candy แล้วนะ เอาแบบผู้เล่นทั่วไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปแล้วคุณต้องการปั้น candy จริงจังนะครับ แบบเน้นๆเลยผมแนะนำบูพายเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งแน่นอนมันตีบอส และเป็น damage หลักไปได้ยาวนะครับลองมาก็เป็นทวิสลี่ทวิสลี่เนี่ยจริงๆคือตีบอสได้ทั้ง 3 ตัวเลย แต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยนอกจากบอสเอ็มคือแบบมันก็อาจจะ drop ลงไปอะไรประมาณนั้น หรือแม้กระทั่งบอสเอ็มก็อาจจะไม่ค่อยเจอทีมแล้ว เฮ้ยบอสเอ็มยังมีสิ แต่ว่าอาจจะไป drop จากตัวอื่นแทนนะครับ ที่มีการปรับล่าสุดนะ แต่ว่าอย่างเทวทูตอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ใช้แต่มันก็ตีได้นะตรงๆ และกิจกรรมแม่งสำคัญหมดลงด่านก็ดีนะครับ ตัวนี้คุ้ม แล้วก็ดาร์กคิดว่าดาร์กได้นะครับ เพราะว่าดาร์กเนี่ยจะเป็นตัวที่สำคัญมาก ถ้าคุณทำทีมมืดได้ยังไงมันก็แต้มพุ่งอ่ะ คือต่อให้มันตายก็จริงแต้มแม่งก็เป็นหมื่นอ่ะ <laughs> อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ฟินองเซียครับ ทุกคนควรทำเพราะว่าอเนกประสงค์มัน mix ได้เยอะ ไปได้กับทุกทีมทุกโหมดเลยก็ว่าได้ ถ้าคุณจะใช้งานมันอ่ะ มันแปลงได้เยอะ อนาคตกลับมาได้ตลอดแล้วก็ตัวนี้นะครับ ปั้นแค่ เป็นเลเวลตันก็พอไม่ต้องทำ candy ก็ได้นะครับอ่ะโอเค คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เป็น patch ที่เกมเนี่ยเขาได้มีการปรับเกี่ยวกับบอสกิลแล้วก็ให้คำมั่นสัญญา ถ้าสมมุติว่าปั้นปุ๊บ แล้วเกมมันเปลี่ยน meta คุณอย่าด่าผมนะ ไปด่าเกมนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไม่น่าตกนะทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ